ไฟมันติดแต่ว่ามันยังไงไม่รู้เราก็ไม่ค่อยจะเก็ต ไม่ไม่ได้หยุดไม่ได้เจอไอ้ดาให้ดาไปเจอ
กำลังทำซุปหน่อไม้นะคะซุปหน่อไม้
ไอ้ดามันอยู่วัดป่า ไปวัดเช้าเช้า โอ้ย ปวดหลัง ไม้จะหมดแล้วมั้งได้อีกครกนึง ทำอะไรน้อยพอเป็นไงพี่เก๋
ครกละสามสิบเต็มครกเลยนะคะเต็มครก
อ่ะ นัวเอง
ให้โนเองด้วย
เอออ่ะเดี๋ยวจะปรุงปลาร้าให้ <laughs> นัวเองเลยตามเลย
แม่ค้าบอกให้โนเองด้วยอ่ะ
ปรุงปลาร้า ระวังจะกระเด็นเข้าตา
นี่ชิมหน่อไม้ก่อน อืมอร่อยด้วย
เติมอะไรบอก ใส่พริกอีกไหม
ไม่เผ็ดเอาเผ็ดอีกหน่อย
เผ็ดเผ็ดอีกหน่อยนะ
นี่
ค่อยๆนัว ปูปลาร้าก็แซ่บหน่อย
แซ่บหน่อย
โอ้ยปวดหลัง
เอาข้าวเหนียวสิบบาทด้วยนะข้าวเหนียวสิบบาท
ปวดหลังปวดหลังมากๆ
กินเองใช้มือเลยล่ะ
อืมไม่มือนั่นแหละ
ใช่จะกินเอง
ปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาลไง
ไม่ใส่
มันก็เอาอันนี้ตำด้วยหน่อยมันจะได้ ระวังไลฟ์สดไง
แป๊บ
<laughs> ตักเองได้ปะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ดูตำนี่กำลังตำปูปลาร้านะคะตุ่มตำปูปลาร้า
อีทองโคน่ากลัวตายแล้วเนาะ
พริกแห้งเนาะ ใช่ใช่เพราะอายุเยอะแล้วไงแล้วมัน
ป่านนี้แล้ว
เจ็บตั้งนานแล้วกว่าจะไปหาหมอ
อืม น่ากลัวตายแล้วล่ะ ป่านนี้แล้วมันแก่แล้วด้วย
แก่แล้วตอนที่ไปไปเอาไปรักษาก็อายุเยอะแล้วอ่ะ
อืม ตอนที่เอาไปก็อายุเยอะแล้ว
เยอะแล้ว โหเป็นหนักแล้วอ่ะ
อืม มันไม่ใช่หมาฉันหรอกแต่ว่ามันมาอยู่ก็เลยรักมัน เจ้าของมันอยู่โน่นนะไล่เจ๊ก พวกกระเทยมันตำมันใส่ชูรสจังเฮ้ <laughs> มันจะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะ
อร่อยอร่อยใส่ถ้าใส่ผงชูเยอะอร่อย
เออ มันใส่ชูรสเป็นห่อครึ่งห่อเลย <laughs> จะไม่อร่อยได้ยังไงพวกกระเทยมันตำ ดองปูนาไว้ อยากกิน
อืมปูหอมด้วยไม่เหม็นบางบางร้านปูเหม็น
ปูนา บางร้านมันเหม็นขี้ตมไง
เหม็นเหม็น
เหม็นขี้โคลน นี่สาบ
นี่กำลังตักปลาร้าเป็นตอนๆเอาตอนด้วยเอาตอนด้วย
เอาตอนหรือว่าจะเอาน้ำ เอาตอนด้วย
ไปฉีกด้วยอร่อย
บางคนเขาจะกินปลาร้าต้ม
เหรอหนูว่าอย่างเงี้ยอร่อย
อืม เราชอบปลาร้าแบบนี้
นั่นแหละแล้วก็ฉีกเนื้อด้วยนะโอ้โหแซ่บ
เฮ้ยไปอ้อนวอนไปอ้อนขอให้มันอยู่นั่นเนี่ย โต้อะไรนะตำไทย
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ
ตำไทย ตำไทยใส่ปูให้หน่อย
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ